อ่ะสินค้าตัวต่อไป เผื่อหลายๆคนนะครับ อยากได้ อันนี้เป็นเกษตรอินทรีย์ Muangpai อรัญญประเทศนี้มาไกลจาก จังหวัดสระแก้วเลยนะครับ ประชาอุทิศหยุดแล้วคุณนัทสวัสดีครับ นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายกันนะครับอันนี้เป็น ข้าวออร์แกนิค Muangpai อ๋อนะครับ ผมจะบอกว่า เดี๋ยวนี้การเลือกกินข้าวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเราป่วยกันเยอะมากมีโรคประจำตัวที่โอ้โห แต่ละคนเนี่ยมีบางคนมีหลายโรคนะครับตัวข้าวเองเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยให้ให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นดีขึ้นเดี๋ยวนี้บางคนก็ไปเลือกทานข้าวที่เป็นอินทรีย์กันเยอะขึ้นนะครับไม่เลือกทานข้าวที่มีเคมีเนาะนะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายของเราก็ต้องดูแลเอาไว้นะไม่รู้ว่าอายุสั้นหรืออายุยาวแต่ขอให้อยู่อย่างไร้โรคไร้โรคภัยไข้เจ็บอันนี้ดีมากๆนะครับหนึ่งกิโลแปดสิบบาทนะครับหนึ่งกิโลแปดสิบบาทถ้าเป็นแบบเป็นชุดของขวัญนะครับสองกิโลราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ข้าวอินทรีย์วสชเกษตรอินทรีย์ Muangpai นะครับทาง TikTok สวัสดีนะครับใครที่เข้ามาทาง TikTok แล้วฝากกดหัวใจเคาะหัวใจให้หน่อยนะครับเฮ้ยนี่ดีแพ็กเกจน่ารักด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องข้าวชอบข้าวออร์แกนิกนะครับก็สามารถสั่งได้เลยนะครับอ่ะไปต่อ